สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมา ชมคลิปในช่องทำ YouTube เลี้ยงชีพนะครับ วันนี้ จะชวนท่านฟัง เรื่องราวของอิคิไกนะครับ คือ ผมมองว่านะ ถ้าคุณอยากทำ YouTube เลี้ยงชีพให้ชัวร์เนี่ย ต้องทำความเข้าใจ อิคิไกให้ดีนะครับ ผมขอย้อนไปยังคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงประเด็นที่มาจากหนังสือนะฮะ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีนะครับ เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากทำเงินล้านนะครับ คุณต้องผลิตสิ่งที่ตอบสนองความต้องการ ของคนนับล้านให้ได้ครับ สำคัญนะครับ คือ เขาพูดถึง เรื่องราวของการสร้าง Impact นะครับ สร้าง Impact สร้างผลกระทบนะครับ คือ ถ้าคุณอยากจะได้เงินล้านต้อง สร้างงานที่กระทบใจนะครับ หรือว่าดึงดูดใจดึงดูดสายตาคนนับล้านให้ได้ครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ คุณดู YouTube นะครับ ข่าวดังๆนะโหนกระแสเนี่ยคนดูเป็นล้านนะครับ ดูเป็นล้านนะครับ แล้วยอดวิวก็เป็นล้านเช่นกันนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ คนที่ทำคอนเทนต์ระดับโด่งดังนะ ซึ่งผมมองว่านะ คนที่เด่นจริงมีแค่ 1% ของทั้งหมดนะครับ ที่ ไป ไม่ว่าคุณจะ ไป คุณมี YouTube ช่องไหน สมมติคุณมีหลาย Account นะ Account 1 2 3 นะ คุณมีหลายเบอร์ใช่ไหมเปิดหลาย Account เนี่ย ถ้าคุณเปิด YouTube ขึ้นมามันจะมีคลิปแนะนำครับ นี่แนะนำซึ่งมันซ้ำๆแหละ มันเป็นการแนะนำซึ่งมีคน YouTube เอามาจากอะไรครับ คลิปที่มีคนดูเยอะๆไง คลิปที่เป็นกระแสซึ่งจะว่าไปแล้วก็ มาจาก ช่องเดิมๆครับ ที่มีการดูซ้ำนะครับเห็นครับว่าเนี่ย ความจริงแล้วนะ คลิปที่โด่งดังจริงมันก็มาจากคนกลุ่มเล็กๆครับ ผมมองว่ามีเพียงแค่ 1% ทำไมเขาถึง มีคนชมได้ขนาดเพราะว่า เขาทำสิ่งที่ตอบสนองความต้องการคนนับล้านได้ไง เขาจึงมียอดวิว เป็นล้านแล้วก็สามารถทำเงินล้านได้จาก YouTube นะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ การที่ จะทำคลิปให้มีคนชมเป็นล้านได้นั้นมันต้องอาศัย ความสามารถระดับสูงนะฮะ แล้วก็อาศัย connection ต่างๆนะ ซึ่งซับซ้อนเกินไปเกินกว่าที่ผมจะทำได้นะ ผมจะทำได้ผมจึงไม่อยากจะ ลงลึกถึงเรื่องนั้นเพราะว่าผมทำไม่ได้ไง คือไม่รู้อะไรนะ แต่ว่า ถ้าคุณอยากจะทำ YouTube ประมาณว่า มียอดวิวระดับคลิปละ สัก500 300ถึง500ต่อคลิปนะแล้วก็มียอดซับ ระดับ 1,000 ขึ้นไปนะแล้วก็มียอดผู้ชม ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำคือ 4,000 ชั่วโมงนะผมสามารถทำได้เพราะว่า ผมตอนนี้ผมมี2ช่องแล้วที่ปั้นมาแล้วก็ผ่านเกณฑ์แล้วก็สามารถสร้างรายได้แล้วนะฮะแล้วก็ ผมว่าจะทำช่องนี้แล้วเป็นช่องที่3เพื่อทำให้ สามารถสร้างรายได้ในอนาคตเป็น YouTube Partner นะครับใช่ไหมฮะ ผมว่าถ้าคุณต้องการทำช่อง YouTube ให้มีคนชมระดับหลักร้อยนะต่อคลิปนะแล้วก็ มียอดซับระดับหลักพัน 1,000 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าผมสามารถช่วยคุณได้นะ หลักการง่ายๆนะ ผมใช้หลักการนี้ครับคือที่ผมได้ไอเดียจากเล่มนี้ฮะ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีนะคือบอกว่า ให้คุณเลิกทำในสิ่งที่คุณรักครับ เลิกทำในสิ่งที่คุณรักแต่ให้ทำในสิ่งที่คนจำนวนมากต้องการครับ ความจริงของการดูช่อง YouTube แล้วก็ตามครับคุณสังเกตตัวเองก็ได้ครับนะเวลาคุณจะดู YouTube เนี่ย คุณจะไม่คลิกมั่วนะคุณจะเลือกเฉพาะคลิปที่มัน ดึงดูดความสนใจคุณไงเพราะคุณไม่อยากเสียเวลาใช่ไหม เหมือนกันครับคนอื่นก็เหมือนกันนะ เขาก็อยากจะรู้ในสิ่งที่เขาต้องการจะรู้นะครับโลกนี้ เต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัวครับนะฮะ เห็นแก่ตัวไม่หมายว่าเป็นคนที่แย่นะแต่ว่าเราก็อยากจะดูสิ่งที่เราอยากจะเห็นอยากเห็นนะอยากจะได้อยากจะรับใช่ไหมครับ อะไรบ้างครับที่เราต้องการครับอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่ต้องการเสียเวลาในการดูคลิปคืออะไรครับหนึ่งคือ คลิปนั้นน่ะ ช่วยอะไรเขาได้บ้างครับ คลิปนั้นช่วยอะไรเขาได้บ้างนะฮะ คลิปนั้น ช่วยแก้ปัญหาของเขาได้หรือเปล่าครับ ง่ายๆถ้าคุณมีปัญหาสักอย่างแล้วคุณหาทางแก้เนี่ยคุณลอง search YouTube ดู ถ้ามีคุณก็ดูใช่ไหมเห็นชัดเจนเปล่าเนี่ย ถ้าคลิปนั้นช่วยแก้ปัญหาคุณได้นะคุณจะดูครับนะฮะ คลิปนั้นทำให้ชีวิตเขาง่ายหรือเปล่าครับ มันมีเคล็ดลับต่างๆนานาที่ทำให้เขาแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหม เดินทางสะดวกง่ายขึ้นไหมซื้อของง่ายอะไรก็ตามช่วยเขาได้ครับช่วยเขาลดเวลา ช่วยเขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นเนี่ย คลิปนั้นจะ ดึงดูดความสนใจเขาได้ครับนะฮะ ช่วยเขาประหยัดเงินได้ไหม ช่วยเขาทำเงินได้ไหมเนี่ยพวกนี้ดีครับ อยากดูแน่นอนครับเพราะอะไรครับมันมีผลต่อการได้การเสียไงนะ สำคัญครับคลิปนี้ประเด็นพวกนี้นะสำคัญไม่ว่าจะเป็นการอะไรครับ แก้หนี้ การเทรดทำเงินอะไรต่างๆนาการ เรียกว่าสูตรอาหารพวกนี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีคนดูเป็นจำนวนมากเพราะว่าเนี่ย ช่วยเขาประหยัดเงินได้แล้วก็ช่วยเขาทำเงินได้เช่นกันนะฮะ ให้ความรู้ที่พวกเขาต้องการได้หรือเปล่าครับเนี่ยสำคัญเช่นกันครับ สอนแนวทางของการนะครับการเรียนนะสอนทำการบ้าน สอนแก้โจทย์นะติวนานานะครับเนี่ยพวกนี้แล้วความรู้เรื่องสุขภาพอย่างเงี้ย มีหมอบางคนนะทำคลิปโห คนดูหลักแสนแล้วก็ไม่เคยตกนะผมเห็นอูเก่งชิบหายเนี่ยนะครับให้ความรู้ไง โดยเฉพาะความรู้ที่ทำให้เขาเนี่ย มีสุขภาพดีขึ้น หรือความรู้นี่น่าแชร์เราก็จะมีการแชร์ต่อไปถ้ามียอดวิวมากขึ้นตามเช่นกันนะครับ ทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างได้ไหมอย่างเช่นตลก อย่างเช่นแมวอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นความบันเทิงนะฮะเป็นความ ระลึกถึงอดีตแสนหวานพวกเพลง พวกสัตว์เลี้ยงพวกตลกเนี่ยจะอยู่ ในข้อสุดท้ายเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่าทุกอย่างนั้น สิ่งที่คุณสังเกตดูคลิปแล้วกันนะคลิปไหนที่คนดูเยอะเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันจะมาจากพวกนี้แหละนะฮะ ช่วยเขาได้ไหมแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นหรือเปล่าประหยัดขึ้นได้ไหมทำเงินได้ไหมนะฮะให้ความรู้ที่ต้องการหรือไม่แล้วก็นึกถึงรู้สึกถึงบางอย่างได้หรือเปล่าครับเนี่ยมันจะวนอยู่พวกนี้ฮะ ถ้าคุณเข้าใจนะ ไม่ได้คุณเห็นแนวทางในการทำคลิป มากขึ้นครับ อย่าเอาแต่ใจครับ อย่าทำเฉพาะที่เราชอบแต่ว่าถ้าคุณชอบก็ดีนะครับมันจะมีสิ่งที่ว่าอิคิไกนะครับ เอาข้อมูลมาจาก TDRI นะครับบอกว่านะ คืออิคิไกมันจะมีสิ่ง มันจะเป็นการจุดรวมกันหรือว่า sweet spot ระหว่าง ทำสิ่งที่คุณรักครับ สิ่งนั้นก็คุณถนัดด้วยครับแล้วก็ โลกต้องการครับเมื่อโลกต้องการเนี่ย ทำให้คุณมีรายได้ครับนี่เห็นไหมครับว่าถ้าคุณทำคลิปนะคลิปที่คุณรัก แล้วก็คุณถนัดด้วยครับคุณเชี่ยวชาญนะแล้วก็โลกต้องการเนี่ย มันจะทำให้คุณมีรายได้ครับแล้วก็เนี่ยนี่คือเป้าหมายนะครับของการทำอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะ YouTube ครับ YouTube ผมว่า ทุกคนสามารถทำได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จนะฮะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คนส่วนใหญ่นั้น ทำช่องทำคลิปแบบไม่มีกลยุทธ์ครับ ทำแค่อะไรครับ ทำสิ่งที่รักครับนะฮะทำแค่สิ่งที่คุณรักแต่คุณลืมว่าเอ๊ะสิ่งที่คุณรักนั้น โลกต้องการหรือเปล่าถ้าโลกไม่ต้องการเนี่ยมันก็ ไม่ลงตัวไม่มีรายได้ไง ดังนั้นเนี่ยมันต้อง คุณรักด้วยคุณถนัดด้วยโลกต้องการด้วยครับแล้วมันจะมีรายได้ขึ้นมาครับและคุณจะ มีความสุขครับ มีความสุขคือทำคลิปได้อย่างสม่ำเสมอนะครับมีความตั้งใจและก็มีความกระตือรือร้นในการทำครับไม่หยุดครับนะทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยเป็นเหมือนกับกิจวัตรประจำวันเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรไปนะฮะ แล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งสร้างรายได้ครับแบบเนี้ย จะเรียกว่าเป็นการทำงานโดยไม่ทำงานครับเรียกว่า ทำสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้เงินด้วยครับนี่เป็นเป้าหมายครับงานตรงใจรายได้ดีมีประโยชน์ชัดถนัดทำครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผู้เขียนในบทความนี้เขาบอกมาครับดังนั้นนะฮะอยากชวนนะ ปรับ mindset นิดหนึ่งในการทำช่อง YouTube นะครับ ถ้าคุณอยากจะ ทำให้มีรายได้สม่ำเสมอและยั่งยืนนะ เลี้ยงชีพได้ชัวร์นั้นต้อง นึกถึง ความต้องการของคนส่วนใหญ่ครับ โดยนะครับ เข้าใจอิคิไกครับ คือ ทำสิ่งที่คุณรัก ที่คุณถนัด และโลกต้องการครับ แล้ว รายได้จะตามมาครับนะก็เป็นข้อมูลไอเดียนะครับสำหรับ การปรับชุดความคิดปรับ mindset ในการทำช่อง YouTube ให้มันดีขึ้นแล้วก็ มีรายได้ยั่งยืน มีผู้ชมเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถ ทำรายได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ